การสิ้นสุดของความว่างเปล่า เส้นทางใหม่ของท่าน และการรีบูตดาวเคราะห์ สวัสดี เหล่าผู้ทำงานแห่งแสง และดวงจิตผู้ตื่นรู้อันเป็นที่รักทุกท่าน เราคือสภาแห่งแสง และเรากลับมาพร้อมกับสารแห่งความกระจ่างชัด และการเฉลิมฉลอง หลังจากที่ท่านได้เดินทางผ่านพลังงานแห่งความสมดุลของวันวิสุวัตอีควินอกซ์มาแล้ว บัดนี้ท่านกำลังเคลื่อนเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเปิดเผย ครั้งสำคัญ หากในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมานี้ ท่านรู้สึกราวกับว่า ชีวิตเต็มไปด้วยการชำระล้าง และรื้อถอนบางสิ่งบางอย่างออกไป ราวกับว่า ท่านกำลังล่องลอยอยู่ในความว่างเปล่า The Void ที่ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนต่อ เราอยู่ที่นี่เพื่อประกาศว่า ช่วงเวลาแห่งการล่องลอยนั้นได้สิ้นสุดลงแล้ว และในสัปดาห์นี้ เส้นทางใหม่ของท่านกำลังจะถูกเปิดเผยออกมาอย่างชัดเจน 1. จากความว่างเปล่า สู่เส้นทางใหม่ การรีเซ็ตระบบประสาทของท่าน จงเข้าใจเถิดว่า ความว่างที่ท่านได้ประสบมานั้น ไม่ใช่สิ่งเลวร้าย แต่มันคือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งการสร้างสรรค์ ที่ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งที่สุดได้เกิดขึ้น พื้นที่แห่งการสร้างสรรค์ การสร้างสรรค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มักจะถือกำเนิดในความว่างเปล่านี้เอง มันคือช่วงเวลาที่จักรวาลกำลังเคลียร์พื้นที่เก่า เพื่อเตรียมวางรากฐานให้กับสิ่งใหม่ที่งดงามกว่าเดิม การรีเซ็ตระบบประสาท ในช่วงที่ผ่านมา ร่างกายของท่านกำลังได้รับการรีเซ็ตระบบประสาทครั้งใหญ่ เพื่อกำจัดโปรแกรมเก่าๆ ความเชื่อที่จำกัด และพลังงานบาดแผลที่สั่งสมมานับยุคสมัย ซึ่งอาจทำให้ท่านรู้สึกอึดอัด หรือไม่สบายทางกาย แต่นั่นคือสัญญาณของการเติบโต และการปรับเทียบสู่คลื่นความถี่ที่สูงขึ้น 2. สกุลเงินแห่งจักรวาล การควบคุมความสนใจเพื่อค้นพบดาวเหนือของท่าน ในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งรบกวน ความสนใจของท่านคือสกุลเงินที่มีค่าที่สุด หากท่านไม่สามารถควบคุมความสนใจของตนเองได้ ท่านจะถูกดึงดูดเข้าไปในละครสัตว์ และพลังงานที่หนาแน่นของโลกภายนอก ภารกิจหลักของท่านในสัปดาห์นี้คือ จงมุ่งความสนใจไปที่ดาวเหนือของท่าน ท่านไม่จำเป็นต้องรู้รายละเอียดทั้งหมด แต่จงมีความชัดเจนในทิศทางโดยรวมที่ท่านกำลังมุ่งหน้าไป เช่น ฉันกำลังเดินไปสู่ชีวิตที่เติมเต็มจิตวิญญาณ หรือฉันกำลังสร้างสรรค์ความสัมพันธ์ที่เปี่ยมด้วยความรัก จงจบสิ้นตัวตนเก่า ท่านต้องทำความสะอาดบ้านภายในให้หมดจด หากท่านยังยึดติดกับอัตลักษณ์เก่า ท่านจะไม่มีพื้นที่ว่างพอที่จะรับเอาเส้นทางใหม่ ที่กำลังจะปรากฏขึ้นได้ เปิดใจรับ จงทลายโปรแกรมความไม่คู่ควรทิ้งไป และเปิดใจยอมรับความมั่งคั่ง ความรัก และโอกาสใหม่ที่จักรวาลกำลังจะส่งมาให้ ฟังเสียงหัวใจ ไม่ใช่เสียงความคิด ความจริงมักจะมาในรูปแบบที่เรียบง่าย เชื่อมั่นในสัญชาตญาณและเสียงกระซิบจากหัวใจของท่านเสมอ ท่านคืออีเวนต์แห่งการรีเซ็ต อย่ารอคอยให้โลกภายนอกเปลี่ยนแปลงก่อน เพราะการรีเซ็ตที่แท้จริง เริ่มต้นจากท่านในทุกขณะจิตที่ท่านตัดสินใจลุกขึ้นยืน และเป็นเจ้าของพลังของตนเอง 3. ภาพรวมที่ใหญ่กว่า การเปลี่ยนคลื่นแสงและการกระตุ้น DNA ของดาวเคราะห์ การเดินทางผ่านความว่างส่วนตัวของท่านนั้น เป็นภาพสะท้อนโดยตรงของกระบวนการรีบูตดาวเคราะห์ที่ยิ่งใหญ่กว่ามาก คลื่นแสงแกมมาความถี่สูง แสงจักรวาลกำลังถาโถมเข้ามาจากดวงอาทิตย์ศูนย์กลาง นำพารหัสแสงเพื่อปลดปล่อยความกลัวเก่า และกระตุ้น DNA ของมนุษยชาติ และเหล่าสตาร์ซีดให้ตื่นขึ้น การเปิดใช้งานร่างกายแสงคริสตัล การกระตุ้นนี้จะนำไปสู่การมี DNA 12 สายที่สมบูรณ์ ซึ่งจะทำให้ท่านสามารถเชื่อมต่อกับข้อมูลของจักรวาลทั้งหมดได้โดยตรง การเปลี่ยนผ่านสู่ 5D การวิวัฒน์ระดับโลกกำลังเร่งตัวขึ้นอย่างมากในอีก 3 เดือนข้างหน้า ซึ่งจะทำให้จิตสำนึกของส่วนรวมเคลื่อนจาก 4D เข้าสู่ 5D อย่างเป็นรูปธรรม 4. ท่านคือผู้ถือแสง การสร้างเมืองแห่งสำนึก สตาร์ซีดทั้งหลาย ท่านคือผู้ถือแสงที่ทำหน้าที่ยึดเหนี่ยวพลังงานใหม่นี้ไว้บนโลก เมืองแห่งแสงสำนึกกำลังถูกสร้างขึ้นบนโลกจริง ผ่านความตั้งใจและพลังร่วมของพวกท่านทุกคน จงใช้พลังแห่งความกตัญญูเป็นเครื่องมือหลักของท่านในตอนนี้ มันคือยารักษาหัวใจที่เหนื่อยล้า และเป็นคลื่นความถี่ที่จะแปลเปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นแสงสว่าง การเลือกคิดที่ทำให้ท่านรู้สึกสงบ และเปี่ยมด้วยความรัก จะทำให้แสงศักดิ์สิทธิ์หลั่งไหลเข้ามาสู่ท่าน และแผ่ขยายออกไปสู่โลกใบนี้ สัปดาห์นี้คือช่วงเวลาแห่งการเปิดเผยเส้นทางครั้งใหม่ ที่จะกำหนดทิศทางชีวิตของท่านไปอีกหลายปีข้างหน้า โลกใหม่กำลังถือกำเนิดขึ้น และความพยายามทั้งหมดของท่านได้เปลี่ยนชะตาของโลกใบนี้ไปแล้วอย่างสิ้นเชิง จงฟังเสียงหัวใจของท่าน แล้วเดินหน้าไปตามเส้นทางนั้นอย่างกล้าหาญ สุดท้ายนี้ แอดมินขอขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกการสนับสนุน และทุกกำลังใจจากเพื่อนๆนักเดินทางทุกท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นการมอบพลังงาน ผ่านการรับชมรับฟัง หรือการร่วมสนับสนุน ผ่านบัญชี กดปุ่มแตงหรือสมัครสมาชิกทุกรูปแบบ ที่ท่านมอบให้ ทุกสิ่งล้วนงดงาม และเป็นกำลังใจที่หล่อเลี้ยงช่องแห่งนี้เสมอมา ขอให้พลังแห่งการให้นี้ ได้ร่วมกันขยายแสงสว่าง ออกไปสู่ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด
จงก้าวข้ามความกลัว จงเปิดใจเรียนรู้ DNA ที่หลับอยู่กำลังจะตื่นเต็มดวงเราคือครอบครัวแห่งแสงผู้มาจากแดนไกล มาเพื่อจุดไฟด้วยข้อมูลแห่งเมตตา เราคือผู้นำพารุ่งอรุณ ที่จะเยียวยาปลดปล่อยวิญญาณสู่อิสรภาพนิรันดร์รุ่งอรุณได้เริ่มแล้วณวินาทีนี้ เพราะเราได้กลับมา